สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะมาบอกเทคนิควิธีการทำให้ต้นบอนสีเราเนี่ยไม่ยุบตัวในช่วงหน้าหนาวแล้วก็หน้าร้อนนะครับ ถามว่าช่วงหน้าหนาวกับหน้าร้อนเนี่ยบอนสีจะพักตัวยุบหัวแล้วก็ทิ้งใบเหลือแต่หัวไหมทำครับบอนสีจะเป็นอย่างนั้น แต่เรามีวิธีแก้ไขนะฮะเพราะว่าเรามีความรู้มากขึ้นในปัจจุบันนะครับ ปกติบอนสีเนี่ยเขาจะใช้น้ำค่อนข้างเยอะ โดยนิสัยของเขาเนี่ยเขาจะชอบความชื้นแฉะใช้น้ำเยอะเพราะว่าใบเขาใหญ่ เวลาใบเขาใหญ่เนี่ยเขาก็จะคายน้ำเก่ง คายน้ำเก่งเพื่อดึงน้ำไปใช้ในปฏิกิริยาเคมีภายในต้นไม้ของเขานะฮะ ก็เลยต้องใช้น้ำเยอะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ดินข้างในเนี่ยแห้ง ดินแห้งนะครับ ข้างในตัวนี้นะฮะ บอนสีตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าพญานาหมื่นนะครับ เจ้าพญานาหมื่น วันนี้ยกมาเป็นเคสกรณีศึกษานะฮะ อ่ะตัดภาพมาที่ <laughs> กรณีดินแห้ง อาการยุบตัว การยุบยุบตัวทิ้งใบเหลือแต่หัวใต้ดินเนี่ย จะเกิดขึ้นเมื่อดินข้างในเนี่ยแห้งไม่มีน้ำ พอดินแห้งเนี่ยก็รากเขาก็จะดูดน้ำไปใช้ไม่ได้ เขาก็จะพยายามทิ้งใบเพื่อลดการคายน้ำของพืชนั่นเองนะฮะ คือทิ้งใบหมดเลย เหลือแต่หัวใต้ดินตรงนี้ อ่านะฮะ แล้วก็รอหน้าฝน ชื้นชื้นแฉะทำให้ดินชื้นแฉะเขาถึงจะป่งใบงอกออกมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็โชว์ความสวยงามของใบของเขา ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ นี่คือ วัฏจักรของต้นบอนนะฮะ หรือว่าคาลาเดียม ทีนี้ วิธีแก้ปัญหาการพักตัวของต้นบอนสีเนี่ยแก้ง่ายมากเลยก็คือหนึ่งเนี่ยทำตู้อบบอนสีนะครับ ผมยังสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้ทุกท่านเนี่ยทำตู้อบบอนสีกัน เพราะว่าเราเลี้ยงบอนสีเนี่ยเราจะเป็นคนที่มีความรู้แล้วการเลี้ยงในเนี้ยก็จะช่วยในการพักตัวพักหัว และที่สำคัญคือได้ทรงสวยเพราะว่าไม่โดนลม ไม่โดนลมมากระแทกใบทำให้ก้านใบฉีกขาดนะครับ ก็คือ เลี้ยงในตู้เลยนะฮะ แล้วก็เอาน้ำใส่ในตู้ไว้ประมาณสัก อ่าหนึ่งส่วนสี่นะฮะประมาณสักหนึ่งส่วนสี่ของกระถางเราเพื่อให้รากเขาเนี่ยแช่น้ำไว้พอรากแช่น้ำเนี่ยเขาจะดูดน้ำขึ้นไปใช้ต่างๆ ก็ ไม่พักหัวแล้วก็ไม่ทิ้งใบในช่วงหน้าหนาวนะกับอีกกรณีหนึ่งที่คนเขาบางทีเราไม่อยากจะ สร้างตู้ใช่ไหมฮะเราเลี้ยงบอนแบบว่าอ่ามีนิดหน่อยไม่มากเท่าไหร่ประมาณสักสองสามต้นอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ กะละมังอ่ากะละมังแบบนี้นะฮะที่มีน้ำอยู่ข้างในแล้วก็นำกระถางบอนสีแล้วเนี่ยมาแช่น้ำแบบนี้ครับแช่น้ำกะเอาให้ถึงว่าระดับรากเนี่ย ถึงน้ำพอดีบอนสีเนี่ยสามารถรากบอนสีเนี่ยสามารถแช่น้ำได้นะครับเขาเป็นไม้ชอบน้ำอ่าเขาคายน้ำเก่งเขาชอบชื้นแฉะไม่ต้องกลัวนะฮะยิ่งแช่น้ำเนี่ยยิ่งชอบแล้วก็เอาไอ้กระถางแล้วเนี่ยแช่น้ำไว้แบบนี้ในช่วงหน้าหนาวกับหน้าร้อนก็ ไม่ทำให้บอนสีเราเนี่ยไม่พักหัวไม่พักตัวแล้วก็ไม่ทิ้งใบก็จะโชว์ใบสวยๆให้เราตลอดนะฮะบางต้นที่แข็งแรงอย่างเช่นขุมทองเนี่ยก็ไม่พักหัวนะฮะแต่ว่าขอให้ดินเนี่ยชื้นแฉะอยู่อ่าดินไม่ควรแห้งนะฮะ ผมก็ยังสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้ทุกท่านนะครับผม สร้างตู้อบบอนสีนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตู้อบบอนสีเนี่ยราคาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ประมาณ สองพัน ตีไปนะฮะ รา ราคาตู้อบบอนสี สองพัน เนี่ยถูกกว่าต้นบอนสีที่เราซื้ออีกนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวนี้ต้นบอนสีแพงมากเราซื้อมาต้นหนึ่งนี่บางทีก็พันห้า สองพัน สองพันห้า ก็มีเราสร้างตู้อบเนี่ยเท่ากับเท่ากับไอ้ราคาบอนสีเราเลยนะฮะก็แนะนำให้สร้างตู้อบบอนสี หลายๆท่านบอกว่าอยากจะให้สอนวิธีการสร้างรังบอนหรือว่าตู้เลี้ยงบอนสีที่เป็นแผ่นพลาสติกหน่อย ผมไม่ได้ทำเองนะผมไปจ้างช่างมันมีแบบอยู่อ่ะผมก็ไปโหลดแบบมาในอินเทอร์เน็ตในกลุ่มนั่นแหละที่เขาแชร์กันว่าอ๋อวิธีการสร้างตู้อบบอนสีหรือว่าตู้เลี้ยงบอนสีเนี่ยผมก็ไปโหลดมาแล้วก็เอาไปให้ช่างดูนะก็เซฟไว้ในมือถือนี่แหละแล้วก็ให้ให้ช่างเขาทำให้ประมาณพันหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทคุ้มมากๆนะฮะคุ้มมากๆเลยแบบนี้ใช้ท่อพลาสติก พี วี ซี อ่าเชื่อมเชื่อมกันแล้วก็เอาแผ่นพลาสติกมาล้อมรอบแผ่นพลาสติกเนี่ย ขนาดหนาเท่าไหร่ก็ได้อ่าไม่จำเป็นต้องแบบหนาเยอะๆหนาบางๆเอาที่เราแบบสะดวกอ่าแต่ถ้าใสๆบางๆเนี่ยมันก็จะดีหน่อยคือแสงมันก็จะตกกระทบใบไม้แสงอาทิตย์เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับในการต้นไม้ในการเลี้ยงต้นไม้เพราะว่า อ่าปฏิกิริยาเคมีต่างๆภายในพืชเนี่ยต้องใช้แสงอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นการสังเคราะห์แสงอะไรต่างๆเนี่ยแสงอาทิตย์ก็สำคัญแล้วก็กองไว้แล้วก็ให้ตกลงมาที่พื้น พื้นเกษตรแล้วเนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับประมาณนี้นะฮะสรุปความรู้อีกรอบหนึ่งก็คือวิธีป้องกันไม่ให้บอนสีพักตัวในช่วงหน้าหนาวนะฮะหรือว่าทิ้งใบในช่วงหน้าหนาวก็คือหนึ่งเนี่ยระวังอย่าให้ดินแห้งเกินไปนะฮะระวังอย่าให้ดินแห้งเกินไปกับสองเนี่ยแช่น้ำกระถางแช่น้ำไว้ตลอดเวลาเลยนะฮะและปัญหาทุกอย่างจะหมดไปถ้าเรามี ตู้เลี้ยงบอนสีที่เป็นตู้พลาสติกแบบนี้ นะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้ลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ